มาให้ AI capcut สร้างรูปเราในวันฮาโลวีนให้เรากันค่ะ ทำยังไง แม่วันสอนให้แต่ก่อนจะไปฟัง มีข่าวดีจะบอกค่ะ แม่วันมีวิชาสอนสร้างตัวตนด้วย AI ใครอยากเรียนแจ้งมาได้ ใช้ AI ออกหน้ากล้องก็สร้างตัวตนได้ เรียนกับแม่วันดันช่อง ให้เราเข้าไปที่แอป capcut แล้วกดบวก เลือกรูปถ่ายของเรามาหนึ่งใบนะคะ แล้วกดคำว่าเพิ่มค่ะ ให้เราคลิกที่รูปของเรานะคะหนึ่งครั้งนะ แล้วก็มองไปบาร์ด้านล่างค่ะ หาคำสั่งที่ชื่อว่าคัดลอกนะคะอ่ะแล้วก็คลิกย้อนกลับค่ะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่า Effect นะคะ เลือกหัวข้อ Effect AI ค่ะ แล้วให้เรานะคะ จะใช้เราจะใช้ตัว prompt ที่เขามีให้ก็ได้ ก็จะเรียกกดคำว่า hot แล้วก็เลือกได้ใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวแม่วันนะ ให้ตรงกับวันฮาโลวีนนะคะ แม่วันลอง test ดูแล้วพิมพ์ง่ายๆก็ได้แล้วค่ะ คลิกที่ตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็คลิกกากบาทค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆพิมพ์คำนี้ค่ะ เพื่อนๆพิมพ์คำนี้นะคะ beautiful girl Halloween cartoon drawing ตัวนี้นะคะ แล้วคลิกคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ อ่ะ แล้วก็ให้เขาสร้างได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ โอเค รูปก็มาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมคะว่าสวยมากๆเลยเป็นรูปวาดนะคะอ่ะ ตัวนี้นะ เราชอบรูปไหนเราก็เซฟลงไปได้เลยค่ะ อ่ะแม่วันจะเลือกรูปที่ สี่ ตัวนี้นะคะ แล้วคลิกนำไปใช้ค่ะ ให้เราคลิกที่ตัวรูปที่เราเพิ่งทำมาเสร็จนะคะ แล้วมองไปบาร์ด้านล่างหาหัวข้อที่ชื่อว่าภาพซ้อนนะคะ ลากรูปของเราที่เป็นตัวหลักเนี่ยให้มีความยาวอยู่ที่ สิบ วินาทีแบบนี้นะ แล้วก็ลากรูปตัวนี้ค่ะ ตัวที่เป็นอยู่ด้านล่างภาพซ้อนเนี่ยให้มีความยาวเท่ากัน แล้วก็เลื่อนเข้าไปด้านหน้านะคะ ให้อยู่ที่ สอง วินาทีแบบนี้นะ คลิกที่รูปของเราค่ะ แล้วใช้คำสั่งที่ชื่อว่า Animation ค่ะ เลือกหัวข้อซูมเข้า แล้วลากให้เป็น สอง วินาทีนะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ คลิกที่ตัวรูปของ AI ตัวนี้นะคะ ใช้คำสั่ง keyframe โดยใส่เพชรหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็มองไปที่บาร์ด้านล่างค่ะ หาหัวข้อที่ชื่อว่ามาค่ะ เลือกแบ่งฉากค่ะ แล้วคลิกตรงปรับแก้นะคะ ปรับการหมุนให้อยู่ที่ลบเก้าสิบ องศาเสร็จแล้ว ให้เราเลื่อนตัวสีเหลืองนี้ไปอยู่ด้านซ้ายแบบนี้ เส้นสีเหลืองนะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ เลื่อนความยาวคลิปวิดีโอค่ะ มาที่ แปด วินาทีค่ะ ใช้คำสั่ง keyframe โดยใส่เพชรอีกหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วคลิกคำสั่งมาค่ะ ลากเส้นสีเหลืองไปทางด้านขวามือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ